สวัสดีค่ะมากับช่องOngIng Jinglebell เวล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  วันนี้พี่อาจะมาไหว้พระที่วัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรค่ะ
ซื้อดอกไม้ค่ะ พี่ตองเอาเลย
อะไรอะ
ดอกไม้ค่ะ นี่ดอกเหลือง อันนี้ถูกเทียน นี่ดอกบัว หนูจะเอาดอกอะไรลูก อ่ะ มาไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาไหว้พระกันก่อนค่ะ ต้องขึ้นร้อนไหมหนัก
ดังๆ อันนี้
No, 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 no.
พี่บิงลองเลย
มันหนัก
โอ้โห เก่ง แข็งแรงมาก หนักมากเลยนะอันนี้
มือซ้ายยกสูง
ทูบแล้วลูก
นี่เอานี่ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้
ใช้อะไร เข้าไปอ่ะ
มือนี่แหละลูก
ไม่ใช่ใช้ อะไรเข้าไปเนี่ยอันนี้
นี่มาไหว้นี่
ใช้อันนี้เหรอ
อะไร
เอ้ยพอแล้วลูกพอแล้วอีกอันก้านใบอื่น ก้านอื่นก้านอื่น ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย สาธุ วางเลยค่ะ
เทียนหนึ่งอัน
ไม่ใช่เทียน พี่ปิ้ง เราเข้าไปกราบพระกันข้างในก่อนนะคะ เข้าไปเลยค่ะข้ามนะคะตรงสีแดงนะคะห้ามเหยียบนะข้ามไปเลยค่ะ ข้ามไปเลยค่ะ ค่ะ พี่ปิ้งกับ1กับ2กับ3
ให้เก่งๆให้ร่ำรวย ก็ได้เนี่ยตู้บริจาคเนี่ย
ตู้เดียวเหรอ
ตู้ไหนก็ได้กี่ตู้ก็ได้
แต่มันมีเหรียญเดียวนะ
เหรียญเดียวก็ตู้เดียว
เอาเลยเลือกเลยเลือกเลย
อ่านเนี่ยลองอ่านดูจากตู้ไหนอ่าน
เอาเลือกเลยค่ะ ตู้ไหนก็ได้หย่อนเลย โอ้จานทองลูก
เออ จับไว้หน่อยประคองไว้แล้วก็ไปแปะเลย แปะตรงไหนที่หนูอยากให้แปะ ให้ทองไปโดนสิให้ตัวแผ่นทองไปโดนไม่ใช่กระดาษไปโดน
ตรงนี้เป็นทองนะลูกแล้วก็
เออ กดมา
รีดให้มันติดเลยค่ะ
ดูรีดตรงแผ่นทองเข้าไปปล่อยเลย ปล่อยแผ่นทองสิไม่ใช่แผ่นทองมันไปแปะเลย
ได้ไหม
เอานิ้วไปแปะเลยก็ได้เอานิ้วไปแปะเลย เออ
อ่ะปิงยกมือออก
มันติด
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะโอเคสาธุก่อนสาธุ
เออ
ด้านในอุโบสถหลวงพ่อเพชรนะคะ องค์พระสวยงาม แล้วก็ศิลปะด้านในก็สวยงามมากเช่นกันค่ะ อะไรอ่ะ
เครื่องปรับอากาศ
อ๋อ ถึงว่าสิในนี้เย็นเลย มีแอร์ซ่อน แบบวินเทจอยู่ข้างหลัง
ปิ้ง ปิ้งเลยบริจาคตู้ไหนเอาเลยลูก
เดี๋ยวตู้นี้ไหมตู้นี้ตู้นี้
เอาตู้นี้ไป
นี่ไงคะเขาเขียนว่า ร่วมทำบุญ30 บาท รับสบู่การกุศล1ก้อน100 บาท รับ3ก้อน
อ่ะปิ้งจะถ่ายปิ้งเอาไป
นี่คือน้ำพระพุทธมนต์ของหลวงพ่อเพชร นะคะ
กลับไปบูชาที่บ้าน
ขอด้วยหนึ่ง
วัดท่าหลวงค่ะ ชึบ มาเป็นแพ็กเกจขวดแบบนี้นะคะ
นะแล้วน้ำมนต์มันต่างจากน้ำที่เราใช้ยังไง
น้ำมนต์ก็คือ น้ำที่ผ่านการลงคาถามาแล้วทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ตามความเชื่อค่ะ โอเค
มันจะศักดิ์สิทธิ์จริงเหรอ
ไม่รู้ค่ะ ก็ตามความเชื่อไง เราไปเรียกยายอ้อยก่อนให้ยายอ้อยมาช้อปปิ้ง
เจ๊อ้อย
เป็นไรลูก เดินไม่ไหวเหรอ
ใช่
อะไร
อย่างไฟที่เขาส่องวิหารน่ะเขายังดีไซน์มาสวยเลย
เป็นอะไรอ่ะทศกัณฐ์ถือโคมไฟเหรอ
ทศกัณฐ์ที่ไหนคอดีๆเหรอ
ตัวอะไรอ่ะหนุมานโอ้
ลิงไม่ใช่ไง เยี่ยมมาเข้ากัน
แขนหมู
3 ครั้งนะลูกอีก1 ครั้ง
ขอตีด้วย
โอเค
เก่งค่ะ
มาพี่ตอง
แป๊บนึงจริงขอตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้ ตีเขาให้ตีแค่3 ครั้ง
เห็นหรือยังจระเข้อะ
เนี่ยเหรอแม่น้ำที่ชาวันอยู่
แม่น้ำน่านลูกโอ้โห ถ้าเราจะไปปล่อยแล้วต้องลงไปขนาดนั้นเลยเนี่ย
แล้วเขาก็จะมีเรือในลำคลอง เขาไม่ได้สร้าง เอ๊ะฝั่งนู้นก็มีสแตนให้นั่งแต่ไม่รู้ นะ ก็น่าจะเป็นสำหรับคนที่อยู่ฝั่ง
น้ำไหลเชี่ยวมากเลยลูกดูที่ผัก ดูที่ผักตบชวาไหลสิลูกเร็วไหม ไหลแรงมากเลยนะ
อะไรจะหลุด
ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาวประเพณีพระเครื่องดีหลวงพ่อเงินเพลิดเพลินบึงสีไฟศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย ข้าวเจ้าอร่อยเลื่องลือตำนานเมืองชาละวัน นี่ค่ะ แม่น้ำน่าน น้ำไหลแรงมากไหลเร็วมากเลย
ไม่ลงไปนะ มันมาติดตรงล้อยางรถยนต์ ยางเก่า
อะไรเหรอพ่อ
ถ่ายรูปไหมนั่งตรงนี้สองคนแล้วถ่ายรูปให้เห็นลำน้ำไหม
อะไรเหรอพ่อไม่จะจับ
เหนื่อยไหม แฮกแฮก หมดแรง
เมื่อก่อนตอนแรกจะมีราวเหล็กตรงนี้
ใช่
กั้น
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่ตองกับน้องอิงปิงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหาลิฟ
ร้อนไหมคะ วันนี้ไปทำอะไรมา
ซื้อ
<laughs>